ฟังธรรมเอาหลักธรรมไปปฏิบัติ หลักธรรมคือข้อธรรมในพุทธศาสนา พุทธศาสนาเป็นเรื่องของรัตนตรัยเรื่องของคุณ เมื่อเราหลักธรรมข้อธรรมมาปฏิบัติก็เรียกปฏิปฏิบูชา ปฏิปฏิบูชาที่กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมพร้อมด้วยกิจกรรมหรือสาธุกรรมต่างๆเกี่ยวกับกิจกรรมเรียกว่าหลักพิธีประเพณี หลักเนี่ยหลักกิจกรรมหลักสาธุหลักสาธุการอนุโมทนา หลักพุทธศาสนาเป็นหลักกิจกรรมของจริยธรรมศีลธรรมประเพณีก็คือหลักของจริยธรรมเป็นคุณธรรมและศีลธรรมที่เป็นจิตตสิกขากุศลจิตนั่นเอง เราหลักพุทธศาสนาปฏิบัติแล้วเนี่ยเป็นหลักพิธีหลักประเพณีหลักจริยธรรมหลักศีลธรรมที่เป็นหลักธรรมคือข้อธรรมที่เป็นเรื่องของศาสนา ศาสนานี่มันมีเปลือกมีเนื้อมีแก่น เปลือกในเรื่องราวของการใช้เหตุผลของสติปัญญาเราศรัทธาปัญญาเราทิฏฐิเรามานะเราเลื่อมใสในพระธรรมเลื่อมใสในศาสนาน้อมมาปฏิบัติเป็นปฏิปฏิบูชา นั่นหลักพุทธศาสนาที่เป็นเปลือกเนี่ยมันก็จะเป็นเนื้อไปในตัวมัน เนื้อเนี่ยคือกุศลจิตเนื้อเนี่ยคือเหตุและผลของจิต ตัวจิตเนี่ยคือตัวสถาปนาที่ทำเป็นตัวธรรมคือทานกับศีล นั่นธรรมะในสมมติมีปรมัตถ์เข้าไปด้วยไอ้ตัวปรมัตถ์เนี่ยมันอยู่ที่จิตใครจิตมันจริตใครจริตมันทิฏฐิใครทิฏฐิมันพิธีก็เหมือนเดิมประเพณีเหมือนเดิมศาสนาพิธีศาสนาวัดศาสนาศีลธรรมก็ก็ตัวเดิมแต่สิ่งที่มีอยู่ในตัวเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันก็คือศรัทธาหรือตัวจริตมันไม่เหมือนกัน นั้นตัวธรรมะเนี่ยเขาจะให้ดูที่กรรมมนุษย์คือจิตใจมนุษย์ แต่จิตใจมนุษย์เราเนี่ยเริ่มใส่ในพระธรรมเข้าใจพระธรรมพระธรรมในเบื้องต้นพระธรรมในท่ามกลางพระธรรมในที่สุดพระธรรมเบื้องต้นคือสมมติต้นธรรมทางในท่ามกลางคือปรมัตถ์ ปรมัตถ์ในตัวสติกับสัมปชัญญะ ตัวสติรู้สัมยารู้สึกและตัวศีลกับตัวสมาธิ ตัวศีลตัวสมาธิเนี่ยเป็นตัวกรรมฐานก็จะตัวกุศลจิต ไอ้ตัวกุศลจิตเนี่ยมาศึกษาแล้วก็ตัวสังขารธรรม ตัวสังขารธรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องของสติสัมยาเป็นตัวธาตุรู้ตัวธาตุรู้เป็นมหาสติเอสกตามหาสติเอกตาเป็นตัวรู้ในสติปัฏฐานสี่เป็นรู้รูปนามขันธ์ห้าเป็นมหาสติเอสกตา เป็น <coughs> ธรรมสายกลาง และสติรู้ในขันธ์ห้าเป็นมหาสติเอสกตาเนี่ยเป็นมหาสติเอสกตาในการรู้ขันธ์ห้าและสติรู้อริยสัจคือรู้ในทุกขตาในรูปนามขันธ์ห้าเป็นปรมัตถภาวธรรมสัจธรรมอวิชชาเป็นใช้เกิดนามรูปเป็นภพเป็นชาติรู้ก็เป็นธรรมชาติอวิชชาตัวนี้ก็เรารู้นามรูปรู้นามรูปรู้ขันธ์ห้ารู้ขันธ์ห้าเป็นรู้ทุกขตาหรือรู้สภาวธรรมของจิตที่เป็นทุกข์นี้ตัวสมาธิคือสติเป็นสมาธิจะเป็นปัญญาเป็นตัวกุศลจิตเป็นธรรมภายใน ตัวธรรมนี่เรียกตัวธรรมภายในที่เป็นธรรมปรมัตถ์ตัวธรรมนี่เป็นตัวสติสัมปชัญญะรู้สึกเป็นตัวศีลสมาธิปัญญาจิตตสิกขาที่เป็นตัวรู้ตัวธาตุรู้ ตัวนี้เรายกย่อว่าเป็นตัวรู้ที่บริสุทธิ์ว่าคือธรรมชาติวิสุทธิคุณและวิสุทธิจิตที่เป็นตัวธรรมคุณ ธรรมะตัวธาตุรู้เป็นตัวธรรมคุณเนี่ยเป็นตัวแก่นของศาสนา เมื่อเราเอาศรัทธาเราปัญญาเราเริ่มใส่ในพระธรรมแต่เบื้องต้นเข้าใจธรรมะเบื้องต้นศรัทธาปัญญาเราก็เป็นกรรมเป็นกุศลจิตบุญก็เกิดขึ้นกับผู้ปฏิบัติ การปฏิบัติเนี่ยมันมาจากพิธีประเพณีร่วมกันนั้นเมื่อร่วมกันปฏิบัติตอนเนี้ยคำธรรมะจะเป็นสัจธรรมดีชั่วที่ตัวเราเองไม่ใช่ดีชั่วอยู่ที่พิธีประเพณีไม่ใช่ดีชั่วที่พจน์วัดศาสนาศีลธรรมดีชั่วยี่ศรัทธาเราเนี่ยมันมันถอยลงหรือมันเจริญขึ้น ศรัทธาเราปัญญาเราที่ที่เรามันถอยลงหรือมันเจริญขึ้น ถอยลงหมายถึงว่ามันถอยมาอยู่ในความหลงตัวตนถือตนยกตนอวดตัวอวดตนถ้ามันเจริญขึ้นจะเป็นคุณธรรมเมตตาหิริเหตุผลของจิตที่มันเจริญขึ้น นั่นธรรมะมาเราศึกษาแล้วเนี่ยเราต้องศึกษาธรรมชาติตัวกูเจริญขึ้นหรือไม่เจริญขึ้นด้วยคือจิตเราถ้าจิตเราเจริญได้เร็วเท่าไหร่ก็ถือว่าเนี่ยปฏิบัติธรรมถูกต้อง ในหลักธรรมท่านกล่าวไว้นี่มโนปุพังคมาธรรมามโนเสฏฐามโนมยามีจิตคือเราจิตเราถึงก่อนธรรมะอยู่ที่จิตเราถึงก่อนมันจะถึงด้วยศรัทธาปัญญาที่จิตตัวเองในหลักธรรมนั่นตัวธรรมะมีเบื้องต้นทางกลางและที่สุดเนี่ยเมื่อเราเข้าไปศึกษาเนี่ยจิตเราต้องถึงก่อน จิตเราถึงก่อนจิตเราเข้าใจจิตเรารู้นำไปปฏิบัตินั้นธรรมะเมื่อเรานำปฏิบัติแล้วถ้ามันถอยหลังลงมันไม่เจริญขึ้นคำว่าถอยลงเนี่ยมันขาดคุณธรรมเจริญขึ้นจะมีคุณธรรมสูงขึ้นนั้นธรรมะธรรมะธรรมชาติปฏิบัติมันจะวัดที่ธรรมธรรมชาติของกรรมเราหรือใจเราว่าใจเราเจริญขึ้นหรือใจเราถอยลง คำว่าใจถอยลงคือใจมีอคติใจมีทิฏฐิใจมีตัณหามานะอดตนหลงตนจะอยู่ในไอ้นี่ใจมันถอยลงไม่ได้ขึ้นธรรมะศึกษาสูงถ้าใจมันถอยลงใช้ไม่ได้ ธรรมชาติธรรมสัจจะมันจะผิดทางไปเลย นั้นใจเรามาศึกษาธรรมพุทธศาสนาละชั่วแล้วใจเราจะเจริญขึ้นแล้วกรรมเราเจริญขึ้นเจริญขึ้นเจริญขึ้นใจเราเจริญขึ้นก็จะเกิดคุณธรรมกรรมมันจะเป็นคุณธรรมคุณธรรมคุณธรรมเมื่อใจมันเจริญถึงธรรมที่สุดแล้วใจเราจะมีคุณธรรมสูงมากคำว่าสูงมากคือมันจะละตัวตนไม่หลงตนไม่ถือตนไม่ยกตนไม่อวดดีที่ดีใดทั้งสิ้นธรรมะเนี่ยมันมันเจริญขึ้นแล้วมันเจริญที่ใจเราเจริญที่กรรมเราเจริญที่ตัวเราไม่จะเจริญที่ศาสนาเจริญมันเจริญที่กรรมมนุษย์เจริญ กรรมมนุษย์มีกายกรรมวจีกรรม <coughs> และผลของกรรมและวิบากกรรม กรรมใดที่เป็นคุณแล้วกรรมนั้นที่เจริญศาสนาเป็นคุณอยู่ในศาสนาอยู่แล้วนั้นเมื่อเราปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยถ้ามาเอาชาติธรรมะมาศึกษาแล้วถ้าติดพิธีติดประเพณีติดพิธีประเพณีจนหลงทางว่าเราเจริญเพราะเรามีเราเป็นอันเนี้ยมันจะเป็นกิเลส เป็นตัณหาเป็นภพเป็นชาติเป็นสมุทัยสัตว์มันเป็นความเจริญที่ไม่จริงนั้นเวลาเราศึกษาธรรมะปฏิบัติปฏิปฏิบูชากันแล้วเราต้องแยกแยะให้เข้าใจว่าเออธรรมะเมื่อเราปฏิบัติแล้วธรรมะเป็นธรรมคุณนั้นเราต้องรู้จักธรรมะเป็นธรรมคุณแล้วต้องเคารพธรรมคุณเพื่อความเจริญของใจเราหรือจิตเรานั้นธรรมะไม่ใช่ศีลพจน์อย่างเดียวธรรมะไม่ข้อวัดปฏิบัติหรือศาสนาอย่างธรรมะมันข้อวัดปฏิบัติของเราด้วย ไอ้ข้อวัดปฏิบัติของเราเนี่ยเป็นตัวศรัทธาปัญญาทิฏฐิจิตเราเป็นกรรมเราด้วยนั่นกรรมเราเนี่ยตัวเราเนี่ยเจริญหรือไม่เจริญอยู่ที่ตัวเราธรรมะไม่เกี่ยวแล้วต่อไปเนี่ย นี่เราพูดถึงธรรมชาติธรรมคุณที่ตัวญาณตัวธรรมภายในตัวธรรมนี่เป็นปรมัตถภาวะสัจธรรม นั้นปีใหม่นี้ขอให้เราปีนั้นปีใหม่นี้เรามาสนใจความเจริญของจิตใจกันดีกว่าเยอะคืออย่าหมกมุ่นในศีลพจน์อย่าหมกมุ่นในศาสนาหรือมรรคผลอะไรที่มันเป็นเรื่องของเราที่เราคิดกันจินตนาการกันพูดกันไปไม่รู้ว่าเราจะละชั่วกันแบบไหนเราคิดว่าศาสนาคือศีลธรรมเอาศีลธรรมมาถือมายึดจนกระทั่งนิสัยศรัทธาปัญญาตัวตนเรามันต่ำลงต่ำลงต่ำลงก็ได้ อวดตนเนี่ยมันต่ำลงถือดีอวดดีมันต่ำลงความดีมันคือธรรมะคือศาสนาที่เป็นธรรมคุณอยู่แล้วนั้นธรรมะนี่อย่ามาเล่นเป็นละครไม่ได้อย่ามายึดมั่นถือมั่นไม่ได้อย่ามาให้ใครมาอวดโม้คุยโตไม่ได้ตอนนั้นเพราะมันคือดีหรือชั่วของคนเรานั่นเองคือศาสนาดีก็มีน้ำใจดีก็มีหิริดีก็มีเมตตาดีก็มีคุณธรรมในใจดีก็ต้องมีเหตุมีผล ธรรมะเนี่ยเขาจบด้วยเหตุผลทุกครั้งธรรมะคือญาณธาตุรู้เมื่อเราศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยนะเขาเรียกว่าญาณตัวญาณคือตัวจิตตสิกขาตัวสติสัมยาตัวรู้เนี่ยนะมันเป็นตัวโลกุตตรธรรมและสุญญตาวิสุทธิวิสุทธิคุณวิสุทธิจิตวิสุทธิญาณมันธรรมชาติตัวธาตุรู้พระแก่นคือตัวรู้เนี่ยมันบริสุทธิ์เอาบริสุทธิ์เป็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติของศาสนาหรือศาสนาศาสนาเป็นตัวรัตนะตัวคุณนั้นตัวธรรมะคือตัวรัตนะเป็นตัวธรรมคุณเรียกวิสุทธิจิตนะธรรมะจิตเนี่ยตัวจิตรัตนะ ธรรมะจึงเป็นสุญญตามันเป็นคุณไปแล้วไม่มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แบบที่คุณคิดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คือวิสุทธิ วิสุทธิคุณวิสุทธิคุณวิสุทธิจิตวิสุทธิธรรมธรรมะพระเจ้าไม่เรื่องตำราที่เขียนไม่ใช่ตำราที่อ่านไม่ใช่ศาสนาที่ตำราตำราว่าไว้ไอ้ใช่เนี่ยมันใช่แต่ว่าเราไม่ให้ตำรานั้นมาสอนเราทำไมเดี๋ยวจิตเรามันต่ำลงนะเพราะตำราเพราะเรารู้มากบ้ามากรู้มากหลงมากรู้มากหลงตัวเองมากถือดีอวดดีมากจิตเราต่ำลงนั่นบางทีเราศึกษาธรรมะอย่าไปบ้าตำรามากนักดูธรรมชาติตัวเราเลยนี่เวลาพูดเนี่ยต้องฟังให้ทันและศึกษาตามให้รู้ให้ทันจะได้เข้าใจว่าการยกระดับจิตเนี่ยธรรมะมาสุญญตาธรรมมันไม่มีมีแต่ธรรมคุณธรรมคุณธรรมคุณธรรมะไม่มีศีลพจน์ธรรมะไม่มีรูปแบบตายตัวว่าชายหรือหญิงหรือดีหรือดีหรือชั่วในรูปแบบอย่างนี้นี่ธรรมะคือข้อวัดปฏิบัติดีชั่วรู้อยู่แก่ใจเรานี่ศาสตร์ของญาณ ตัวญาณในสมัญญารู้สึกในตัวธรรมคุณนั้นเวลาหลวงพ่ออธิบายตัวธรรมคุณแล้วเนี่ยเวลาพูดแล้วเนี่ยหลวงพ่อจะมากลับที่สัจธรรมคือตัวเราเจริญขึ้นหรือต่ำลงอ่ะเราเจริญจริงไหม เอาความเจริญเราตัวไหนเป็นตัวหลักอากายกรรมเราเจริญคือไม่เบียดเบียนเพื่อกายกรรมวจีกรรมเราไม่จะเราเจริญเพราะการพูดเป็นโกหกปิ้นป้อนของตัวตนในคำพูดนะคำพูดมีเหตุผลมีสาระจิตใจเจริญคือคุณธรรมมันเป็นเหตุของความเจริญมนุษย์เมื่อมนุษย์เข้าใจธรรมะที่เจริญแล้วมนุษย์จะรู้จักคำว่าทำตัวเราเป็นคนดีดีกว่ายึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ดีที่มีที่เป็นเอาเราดีไว้ก่อน ดีน่ะเหมือนแบบธรรมคุณของพุทธศาสนานั่นแหละเหมือนศาสนาดีนั่นแหละศาสนาดีเราต้องดีไอ้เราดีเนี่ยเราต้องรู้คุณของศาสนานั่นเรื่องเรื่องหน้าที่เราอยู่แล้วกตัญญูรู้คุณแต่เราเราดีจริงเราต้องมีคุณธรรมเช่นมีหิริเมตตามีเหตุมีผลนั่นไอ้เหตุผลเราเนี่ยถ้าเหตุผลไม่มีถือว่าเราไม่มีคุณธรรม เมื่อเราไม่มีคุณธรรมเรารู้ทำยังไงแล้วก็มีทิฏฐินี่มีตัณหามานะเราก็ต่ำลงเขาเรียกอุปาทานจิตราคะอุทธัจจะทิฏฐิมานะนั้นเวลาฟังธรรมปฏิบัติธรรมหลวงพ่อใหญ่เข้าใจตัวเองว่าเออเราน่าจะทำตัวเราให้มีธรรมะเจริญในหัวใจเรา ไม่ใช่เราไปติดพจน์ติดวัดติดศีลติดธรรมติดธรรมะปฏิบัติไม่ต้องเราเอาแค่เจริญของหัวใจเราเอาเจริญทางจิตใจเราไม่ผิดหรอก บางทีเราเอาศาสนามายึดมั่นจนกระทั่งเอาเรื่องของพระฉันไม่ได้ห้ามใครจะนับถือพระ พระเนี่ยคือพระคุณเนี่ยดีที่สุดแล้วไม่ใช่พระสงฆ์ ไม่ใช่คนกินเมื่อเดียวไม่จับเงินจับทองพระสุปฏิปันโนไม่ใช่หรอกสุปฏิปันโนคือคนที่มีคุณธรรมสูง คือจิตคนมันไม่ต่ำจิตเขาไม่มีอคติจิตเขาไม่เห็นแก่ตัวจิตเขาไม่เห็นแก่ตัวไม่ถือดีอวดดีจิตมีคุณธรรมรู้คุณรู้คุณชาติเกิดรู้คุณธรรมรู้คุณการกระทำของคนที่ทำให้เขาเขารู้จักคุณเขาจะไม่หลงตัวเองคนหลงตัวเองยังไงที่ก็ดีไม่ได้โดยศาสตร์ของกรรมคือเราจิตเรามันต่ำลงหรือสูงขึ้นมันอยู่ที่จิตเราจิตสูงเราก็รู้อยู่แล้วจิตนั้นต้องมีกตัญญูรู้คุณนี่มันตายตัวเลยเนี่ย มาเรื่องของสัจธรรมแล้วคนในละคุณไม่มีทางเจริญได้หรอกไอ้คนในละคุณคือหลงชาติเกิดคิดว่าพอได้ดีก็ลืมตัวแล้วเราได้ดีคือเราได้สมบัติพ่อแม่สุดท้ายเราก็กินแรงพ่อแม่ไม่รู้จักทดแทนคุณพ่อแม่เราได้ดีมาแล้วเราได้มีกินมีใช้มีสุขสบายในเราคุณตลอดเลยไอ้คนนี้ก็ดีไม่ได้ถึงจะเป็นลูกคนมีสมบัติของพ่อแม่มันก็เป็นลูกเนรคุณมันก็ใช้ไม่ได้นั้นตัวเนรคุณเนี่ยเป็นหลักของศาสตร์ที่เราต้องมาใช้กับการปฏิบัติธรรม เนรคุณไม่ได้เนรคุณศีลธรรมเนรคุณชาติเกิดเนรคุณความรักเนรคุณน้ำพักน้ำแรงเนรคุณชาติเนรคุณไม่ได้เนรคุณนี่ถือเลยต้องถือไว้ก่อนเพราะจิตมันจะต่ำ จิตต่ำคือจิตเนรคุณนั่นแหละถึงจะมีศีลมีธรรมเหมือนลูกอะนะพอได้ใหญ่ได้โตก็เหยียบพ่อเหยียบแม่ทั้งพ่อแม่ให้เกิดให้กินให้อยู่ให้ใช้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้รู้ว่านี่ดีไม่ดีพอได้ดีปั๊บเหยียบพ่อเหยียบแม่ลงเหยียบเหยียบคนลงไอ้เนี่ยจิตเนี่ยชั่วจิตเนี่ยต่ำเพราะมันสูงได้เพราะคนอื่นก็ส่งเสริมสุดท้ายพอสูงแล้วลืมตัวลืมตนได้ดีลืมตัวลืมตนได้ดีแอคอาร์ตหัวตัวตนขาดคุณธรรมขาดกตัญญูรู้คุณไอ้นี่คือต่ำเลยนั่นเวลาเราพูดธรรมะตรงเนี้ยมันด่ากันแต่ไม่ได้พูดด่ากันพูดให้เข้าใจธรรมะเราจะศึกษาธรรมะให้จิตเราเจริญเนี่ยต้องยอมรับความจริงอันนี้ เราต้องยอมรับความจริงเพราะธรรมะมันคือความจริงไม่ใช่เรื่องโกหกไม่ใช่เรื่องขี้โม้คุยโตเรื่องความจริงงั้นไอ้ความจริงในศาสนาไม่เป็นคุณอยู่แล้วสำคัญที่พวกเราดีหรือยัง ดีเราไม่ใช่ทำบุญพระหันดีถือศีลดีอะไรอะไรดีไอ้นี่มันข้อวัดปฏิบัติละชั่วนั่นคือการทำดีของเราเพื่อละชั่วไอ้ดีจริงเราไม่ได้ขึ้นอยู่การทำบุญให้ใครหรือทำที่ทำดีที่ไหนที่ไหนมันดีที่ตัวเราเลย มันดีดีที่อยู่อยู่กับวัดนั้นอยู่กับศีลนั้นอยู่กับธรรมนั้นอยู่กับตรงนั้นตรงนั้นนั่นไม่ใช่มันอยู่ที่กรรมเราเลยนี่ศาสนานี่ พอเราพูดธรรมสัจจะนี้แล้วก็อยากให้เราเนี่ยเปิดใจให้กว้างรับรู้สิ่งที่ดีงามจะเกิดขึ้นกับใจเรานั้นอย่าไปบ้าธรรมบ้าวินัยอย่าบ้าอาจารย์บ้าสำนักบ้าพระอรหันต์บ้าบ้าอย่าไปบ้าอะไรในโลกนี้ดีที่สุดก็อย่าไปงมงายอย่าไปงมงายเพ้อเจ้อไอ้เขาเล่าเขาลือเขาว่าอย่าไปบ้าตามเขาเพราะมันอยู่กับการวัดคุณค่าของจิตใจเราว่าจิตใจเราตัวเราเนี่ยดีหรือยังนั่นเราอยู่ตรงไหนดีดีดีมันอยู่ที่ว่าเราดีหรือยังฉะนั้นถ้าเราว่าดีมันก็คือดีตรงไหนก็ดีดีที่อยู่กับเขาเขาเป็นพระเราก็เป็นพระเขาเป็นคนดีเราก็เป็นคนดีธรรมะธรรมะดีเนี่ยมันจะไม่แยกแล้วนะพ่อดีก็คือลูกดีพ่อแม่ดีก็คือลูกดีลูกดีคือพี่ดีน้องดีมันจะไม่แยกมันจะไม่แยกใครดีใครชั่วมันดีไปเลย เนี่ยดีอันเนี้ยมันดีของสัจธรรมคือกรรมของสัตว์ถ้าเรายังแยกดีแยกชั่วมึงดีกูชั่วมึงถูกกูผิดไอ้นี่ไม่ใช่แล้ว ไอ้ถ้าเราใช้ทิฏฐิมานะอย่างนี้เราจะกลายเป็นคนที่เห็นผิดแล้วเราก็จะหายกระดับจิตเราไม่ได้เลยเราจะยกจิตเราไม่ได้เลยเราเดินสายกลางเลยเรารู้อยู่แล้วถ้าพ่อแม่ดีเราก็ดีแบบท่านพี่น้องดีดีแบบท่านใครดีดีแบบคนนั้นไปเลยธรรมะมันมีระดับดีตั้งแต่เบื้องต้นทำกลางและที่สุดก็แล้วที่สุดมันจะต้องไปที่เดียวกันก็ดีเหมือนกัน พ่อแม่ดีได้แล้วก็ดีได้เหมือนพ่อแม่พระดีได้แล้วก็ดีได้เหมือนพระพุทธเจ้าดีแล้วก็ดีได้เหมือนท่านดีที่สุดสูงสุดคือสิ่งนั้นเป็นธรรมคุณมันใช่เลย ดีใดที่มันตรงกันและเป็นจริงและเสมอภาคดีมันเสมอภาคเป็นธรรมคุณเลยธรรมะนี่เรียกธรรมวิสุทธิเรียกตัวธรรมคุณเป็นตัวศาสนาที่เป็นตัวแก่น นั้นตัวศาสนาไม่ใช่พระเรื่องโยมเรื่องชายหญิงเรื่องวัดบารามเรื่องกินเดินนอนนั่งเรื่องวิมุตติแบบที่เราเห็นเพราะเท่านั้นไอ้ใจเรามันจะไม่เจริญถ้าเอาสิ่งนั้นมาเทียบในใจที่เจริญเนี่ยมันต่างกันที่ฟ้ากับดินไอ้นั่นมันปรุงแต่งไอ้นั่นทิฏฐิมานะไอ้นั่นหลงตัวหลงตนขาดคุณธรรมก็ได้ขาดหิริก็ได้มันไม่เจริญก็ได้รูปร่างภายนอกว่าเจริญใช่มันโลกียธรรมเป็นศาสตร์ของธรรมชาติมนุษย์ปรุงแต่งเอาศาสนามาเป็นข้อวัดปฏิบัติมันเจริญแต่เพียงศาสนาเปลือกมันเจริญแต่เปลือกแต่ธาตุแท้เนื้อแท้ของของสาระธรรมหรือแก่นแก่นสารสาระในความจริงเนี่ยมันลดลงลดลงคือความความจริงคือเราไม่เจริญจริงเรามีแต่ความเจริญแต่เปลือกแต่เปลือกแต่เปลือกทุกที่มีแต่ความเจริญแต่เปลือกเป็นแต่ภาพมารยาธรรมไอ้นี่พยายามหลีกเลี่ยงให้มันรู้จักคำว่าดีที่มันเรื่องศาสนาดีศึกษาให้เป็นหนึ่งสองสามต้องรู้ว่าศาสนามันจบที่คุณนั้นธรรมชาติคุณเนี่ยเป็นแก่นของศาสนาเรารู้จักศาสนาเบื้องต้นกลางและที่สุดอย่างนี้เราก็ปฏิบัติธรรมด้วยความครบอย่างเนี้ย ละชั่วละชั่วละชั่ว ศาสนาดีศาสนาดีเราละชั่วละชั่วศาสนาดีเราก็ต้องดีไอ้ดีเราเนี่ยมันต้องดีที่มีเหตุมีผลนะดีเราต้องมีเหตุผลดีนะถ้าดีแบบอวดดีที่ดีไม่ใช่หรอก ไอ้ดีเรามันชอบอวดดีที่ดีแล้วก็ยึดมั่นถือมั่นแล้วก็ขี้โม้คุยโตไอ้นี่จบไปได้เลยนี่บ้าไปแล้วนี่ศาสนาเพ้อเจ้อและงมงายแล้วบ้าเรื่องศาสนาเอาอ้างศาสนาว่าศาสนาห้าพันปีเราต้องมีศาสนาพุทธเจ้าก็บอกว่าศาสนามันเสื่อมเพราะพุทธบริษัทพุทธบริษัทไม่เข้าใจการยกระดับจิตให้เป็นจิตเจริญจิตเจริญมัวแต่หมกมุ่นในศีลพจน์หมกมุ่นในพจน์วัดหมกมุ่นในธรรมะขี้โม้คุยโตมันจึงทำลายศาสนา หลวงพ่อจะบอกว่าพระที่ที่เป็นพระประเสริฐวิเศษที่เราคิดกันเนี่ยที่ท่านตั้งตัวตนผู้วิเศษวิเศษเนี่ยท่านไม่เข้าใจคนอื่นเจริญเลยท่านเขาถ้าเอาเจริญท่านคนเดียวท่านเอาพวกท่านคนเดียวเป็นพวกเจริญแล้วเท่านั้นเลยพระเอาพวกพระเจริญยกยอกันเองปอปั้นกันเองให้ญาติโยมหลงไหลเนี่ยความเจริญเนี่ยไม่ต้องไปยกใครใครยกใครแต่มันมันเจริญเสมอกันอยู่แล้ว นั่นความเจริญคือความจริงความจริงคือคุณธรรมของใจและความดีของคนที่มันเจริญแล้วเจริญแล้วพระเนี่ยแหละเป็นตัวเหตุให้เกิดความเสื่อมในพุทธศาสนาก็ได้เพราะอะไรเพราะไปยกกันเองยอกันเองว่ากันเองเราเข้าถึงวิมุตติแล้วพวกเราพวกอรหันต์ ยกยอปอปั้นกันเองแล้วก็โม้จนทั้งไม่ดูไม่ดูเขาเรียกว่าไม่ดูตามาตาเรือไม่ได้ศึกษาทำให้มันอยากลึกซึ้งว่าเรากำลังยกระดับจิตกันหรือเปล่า และจิตเรามันถูกต้องตรงไหนไม่ถูกต้องตรงไหนก็จิตเรามันไม่ดีไม่ดีตรงไหนก็ขาดคุณธรรมขาดกตัญญูขาดเมตตาขาดหิริขาดเหตุขาดผลเท่านี้แหละมันเรื่องของความรู้สึกเราต้องยอมรับแล้วว่าอย่ายึดมั่นถือมั่นเพราะศาสนาเป็นหลักคุณตั้งแต่เบื้องต้นทำกลางและที่สุดเรามาจากไหนมาละชั่วกันนั้นละชั่วเราเรื่องดีเราเนี่ยมันนี่เรื่องศาสนาเรื่องนิสัยคน เรื่องจริตนิสัยคนถ้าเรารู้จักตัวเราไปปฏิบัติธรรมไปครบในพระธรรมในเบื้องต้นทานศีลเป็นกรรมเรากุศลจิตสติสัมยาเป็นสังฆธรรมเป็นคุณธรรมของใจสติปัญญาพยานธาตุรู้วิสุทธิความรู้สึกเรามันเรื่องของความเจริญในใจเลยแล้วต่อไปเนี่ยเหมือนใจเรารักดีอ่ะ แล้วจิตเราใจเรารักดี คุณรักดีตรงไหนอ่ะเพราะเราเรารักความยุติธรรมหรือเราความเราเรารักความเมตตาเรารักความดีเช่นเมตตากรุณาเรารักดีอันเนี้ยเรารักธรรมะเนี่ยเรารักสัจธรรมคือความเมตตาความเมตตาเป็นความกรุณาความเมตตากรุณาเป็นเหตุผลความกตัญญูรู้คุณไม่หิริโอตตัปปะเรารักธรรมคุณเรารักเหตุผลตรงนี้เราสัจธรรมของการยกระดับจิต ไม่ใช่รักศีลรักสมาธิรักปัญญารักวิมุตติฆ่ากิเลสตัดกิเลสแล้วก็ตั้งตัวตนผู้ประเสริฐวิเศษสิ่งนี้อย่าไปทำอย่าไปหลงทำอย่างนี้เข้าอย่าเอากระดูกไปอวดโม้คุยโตอย่าเอาธรรมะปฏิบัติไปคือไม่ต้องไปโม้หรอกยกระดับจิตให้เป็นเท่านั้น นั้นปีนี้อย่าให้รู้จักคำว่ายกระดับจิต ยกระดับจิตให้มีคุณธรรมให้มากเช่นกตัญญูรู้คุณแก่ชาติเกิดเยอะๆกตัญญูรู้คุณข้าวแดงแกงร้อนเยอะๆกตัญญูรู้คุณสิ่งที่เราได้กินได้อาศัยที่ก็ให้เรากินอาศัยอยู่อาศัยเนี่ยมันก็ทั้งคนก็ให้ความรักเรารู้คุณกตัญญูความรักความสงสารรู้ความรู้สึกกตัญญูรู้คุณน้ำพักน้ำแรงข้าวแดงแกงร้อนที่ก็ให้เรากินข้าวอาศัยรู้คุณอย่างเดียวเลย แล้วจิตใจเราก็เจริญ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 ไปรู้คุณของโลกรู้คุณของธรรมรู้คุณก็คือคนรู้จะคิดน่ะเออเกิดมาอาศัยก็เกิดแก้ผ้าเกิดได้ดีแล้วอย่าลืมตัวอย่าถือดีอวดดีเราใช้เหตุผลนี้ก็ได้ธรรมะพอยกระดับจิตเรา เมื่อเราเข้าใจธรรมะแล้วมันจะเข้าใจธรรมชาติของธรรมง่ายๆไม่ต้องติดพจน์ติดวัดมันติดนิกายพระศาสนามันดีอยู่แล้วมันเป็นหลักธรรมที่ใช้ได้ตลอดกาลในอากาลิโกอยู่แล้วถ้าเราเข้าใจแล้วยกระดับจิตไปเลยเมื่อถึงที่สุดแล้วธรรมะว่าง เหลือแต่สัจธรรมกูไม่ชั่ว จิตเราจะบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์มันก็อยู่ที่ตัวเราแล้วนะต่อไปเนี่ย ต่อไปเนี่ยเราจะดีหรือไม่ดีมันอยู่ยกระดับยกระดับก็คือเรายกระดับเราเองยกระดับจิตเราเป็นจิตอริยจิตจิตอริยจิตคือจิตที่บริสุทธิ์จิตเราเองจิตมีคุณภาพจิตมีคุณธรรมมันดีที่จิตที่ใจเราเลยไม่ได้ดีที่ศีลพจน์มันดีที่วัดพจน์มันดีอย่างนี้แล้วสังคมมันจะรู้สึกว่าสังคมต้องยอมรับความดีของกันและกันไม่ไปยอมรับศีลพจน์ของใครไม่ได้ยอมรับพจน์วัดของใครมันยอมรับความดีของคนเป็นธรรมะไม่ยอมวัดไม่จะไปยอมรับวัดพจน์ศีลธรรมธรรมะนั่นเป็นเป็นธรรมะพระเจ้าไม่ใช่ถ้าเอาจริงนั้นเป็นธรรมะพระเจ้าศาสนาจะเสื่อมเลยมันกลายว่าผู้ชายจะได้เปรียบผู้หญิงผู้ชายจะหลอกลวงผู้หญิงและผู้ชายจะปั้นแต่งเก่งมากผู้ชายจะโม้จะหลอกลวงเก่งมากผู้หญิงทำอะไรไม่ได้เลยความเป็นจริงเนี่ยผู้ชายผู้หญิงเกิดมาก็ต้องการความดีเหมือนกันดีเสมอกันคือชายมีน้ำใจหญิงมีน้ำใจหญิงมีหิริชายมีหิริชายมีความหญิงมีคุณธรรมมันเสมอกันเองนี่คือการยกระดับจิตไม่ใช่จะไปบ้าพระแล้วก็พระประเสริฐสุดพระมันก็คือพระก็คือคนเหมือนคุณถามว่าระดับจิตคนเนี่ยถ้ายกระดับเดียวกันได้ทั้งหมดมันเป็นพระสงฆ์ด้วยกันทั้งหมดได้ฆราวาสก็เป็นพระสงฆ์อริยสงฆ์ได้ โจรก็เป็นอริยสงฆ์ได้ถ้ามันกลับใจได้คนเราชั่วได้ดีได้ในตัวเขาเองไม่มีใครจะพาเขาดีได้เขาทำของเขาเองนั้นศาสนาที่เอาเรื่องผู้ชายไปตั้งตัวตนแล้วก็สอนชาวบ้านในศาสตร์ของเขาในสื่อความเชื่อบ้าๆบอๆของเราเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยไม่เข้าใจยกระดับจิตมันเข้าไปติดยึดพจน์วัดติดยึดศาสนาศาสนามันจะเสื่อมเพราะศาสนาเป็นหลักสากลเขาใช้กันอยู่แล้วเป็นศาสตร์เป็นเป็นวัดเป็นศีลธรรมจริยธรรมอยู่แล้วเป็นธรรมคุณอยู่แล้วนั้นเวลามองตัวนี้มองให้ชัดมองให้เข้าใจ ศาสนาเป็นศาสนาเป็นคุณตลอดตั้งแต่เปลือกเนื้อแก่นไปเลยแต่ตัวเราเนี่ยตัวศาสตร์ที่ต้องลดละมานะทิฏฐิศาสตร์เราศาสตร์กูเนี่ยไอ้ศาสตร์วิมุตติของเราเนี่ยมันศาสตร์ความรู้สึกที่ดีของเราไม่จำเป็นต้องยึดมั่นถือมั่นอวดดีอะไรเลยเนี่ยเรามองศาสนาตรงนี้ปีนี้เราใช้เหตุผลตรงนี้เราไปใช้คิดบ้างการยกระดับจิตเราเรื่องยกระดับจิตที่สำคัญมากนะยกระดับจิตของเราจากคนไม่มีเมตตาให้มีเมตตาคนในคนให้มีรู้จักกตัญญูรู้คุณคนเห็นแก่ตัวเรื่องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่บ้างคนเรารู้จักเหตุผลบ้างมีบ้างเขาเรียกหัดมีเหตุผลมีคุณธรรมบ้างนี่คือการยกระดับจิตอย่าไปบ้าธรรมะธรรมโมอย่าไปเชื่อคนพูดธรรมะคนที่อวดธรรมะเยอะๆคุณธรรมในใจไม่มีข้าบาปอยู่แล้วล่ะคนจะพูดธรรมะสูงเนี่ยถ้าคุณธรรมในใจไม่มีมันก็ไม่ใช้ได้ใช้ไม่ได้หรอกทำไมเพราะธรรมมันเสมอภาค ธรรมะมันธรรมะธรรมะมันเป็นธรรมคุณมันเสมอภาคมันเป็นธรรมที่บริสุทธิ์อยู่ในธรรมะนั้นคือความเสมอภาคของมนุษย์อยู่เป็นสุขได้ธรรมคุณคือเมตตา คือใจมันบริสุทธิ์เนี่ยโลกมันอยู่ที่ใจคนเราที่บริสุทธิ์โลกมันอยู่ที่ใจคนเรามีเหตุผลมีคุณธรรมคุณธรรมของใจได้เหตุผลของใจเป็นเหตุผลความรู้สึกของเราเนี่ยมันทำให้โลกอยู่เป็นสุขไม่ใช่ศาสนาพจน์วัดนิกายทำให้โลกเจริญได้มันไม่มีหรอกมันก็แค่นั้นเองมนุษย์เราจะเดือดร้อนจะดีซ้ำไปยิ่งเอามนุษย์คนนี้คนไปปั้นแต่งจนเป็นพระเจ้าเทพเจ้าเป็นผู้นำเป็นเป็นเหมือนว่าพุทธเจ้าอวตารมาเลยเหมือนพุทธเจ้าอวตารมาเลยเป็นตัวแทนเลย คุณคิดว่าพุทธเจ้าอวตารเป็นพระสงฆ์องค์นี้องค์นี้เนี่ยนะหรือการเกิดพุทธเจ้าเป็นพระสายสงฆ์เป็นขีณา พระสงฆ์เนี่ยเป็นผู้อวตารแทนพุทธเจ้าพระสงฆ์เนี่ยเป็นผู้เผยแพร่ธรรมพุทธเจ้าพุทธเจ้าไม่ได้อวตารมาท่านนิพพานแล้วท่านพระสงฆ์อวดอุตริว่าตัวเองเนี่ย วิมุตติแบบพุทธเจ้านะแล้วก็หลงตนหลงตัวอะไรนะไม่ใช่อย่าไปสนใจเลยพุทธเจ้าคือบริสุทธิเป็นนิพพานแล้วคุณก็ใจยกระดับจิตเข้าสู่นิพพานไม่ใช่ตัดกิเลสไปนิพพานแล้วมานั่งอวดตัวอวดตนไอ้นี่มันเหมือนเอาพุทธเจ้าอวตารมาเป็นกูอย่างเงี้ยนะ คุณอย่าพุทธเจ้ากลับมาเกิดอีกคืออย่าอวดตนเอวบรรลุธรรมอีกคุณยกระดับจิตคุณไปเลยให้เป็นคุณธรรมมันจึงไม่ต้องติดพจน์ติดวัดติดนิกายติดอาจารย์ติดอะไรติดดีติดชั่วติดศาสนาเพราะศาสนาเป็นธรรมคุณอยู่แล้ว เรามองศาสนาเป็นกลางๆไปไปเส้นทางเดินไปสู่ความเจริญที่แท้จริงนั้นความเจริญที่แท้จริงคือยกระดับจิตเรานี่เป็นหลักวันนี้ก็พูดให้เป็นแนวทางคิดเป็นเหตุเป็นผลไปไม่ได้คิดไปดูถูกลบหลู่ใครนะพูดให้เป็นแนวทางการปฏิบัติเพื่อยกระดับจิตเราเท่านั้นปีนี้ลองยกระดับจิตตัวเองให้เป็นโดยการใช้ธรรมะในศาสนาพุทธเจ้าที่เป็นตัวรัตนะเนี่ยศาสนาเป็นตัวรัตนะเป็นตัวธรรมคุณยกระดับจิตไปให้ได้ก็แล้วกันปีนี้ขอให้ขอให้ศึกษาการยกระดับจิตเราให้สูงไปเรื่อยๆตามระดับจนถึงจิตเราถูกต้องเห็นเห็นเห็นแจ้งในธรรมชาติจิตที่ถูกต้องคือจิตเราบริสุทธิ์สะอาดผ่องใสไม่ต้องโม้ไม่ต้องอวดโม้อะไรจิตเราไม่ชั่วใช้ได้เลยเหตุผลปีนี้ก็ควรทำอย่างนี้ให้บ้างนะกับตัวเองอย่าหลงตัวเองกันแล้วกันปีนี้ลดละมนทิฏฐิลดความคิดเห็นที่กูรู้อวดดีถือดีลดความรู้สึกที่มันเห็นแก่ตัวและเดือดร้อนคนอื่นเยอะเลิกเลิกหมดแล้วก็ให้จิตมีคุณธรรมให้เยอะที่สุดเมตตาให้มันเกิดขึ้นกับจิตเรากรุณาให้เกิดขึ้นกับจิตใจเรากตัญญูรู้คุณให้มีในจิตใจเรามีเหตุผลเยอะๆว่าจิตเรามีความรู้สึกรับผิดชอบสังคมไม่สร้างทุกข์ให้เขาไม่อยากทำอะไรก็ทุกข์อีกแล้วเลิกการคิดพูดทำให้สังคมเดือดร้อนจากการพูดคิดทำเราไม่ว่ารู้อะไรจะพูดอะไรคิดอะไรอย่าให้ผมก็เดือดร้อนเพราะคำพูดความคิดเรานี่คุณธรรมที่คุณต้องถือนะวิญญาณเอาเราไปยกระดับจิตตัวเองในปีนี้กัน